เรื่องเล่าอาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน หลอนทั้งหมู่บ้าน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ตรง ที่คุณผอมได้ประสบพบเจอ มาตั้งแต่ช่วงวัยเด็ก ในหมู่บ้านที่คุณผอมอาศัยอยู่ เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ตอนนั้น ในหมู่บ้าน จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งคุณผอม จะเรียกว่าพี่หญิง โดยที่พี่หญิงเป็นลูกสาวกำนัน ซึ่งมีหน้าตาสะสวย คิดว่า ในหมู่บ้านหรือตำบลนั้น ไม่มีใครเกินพี่หญิงคนนี้อย่างแน่นอน ตอนนั้นพี่หญิงอายุประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้แต่งงาน หรือตกลงปรงใจกับใครเป็นพิเศษ กระทั่งที่ มีทั้งคนหนุ่ม คนแก่ พ่อม่าย แวะเวียนกันเข้ามาจีบอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าพี่หญิง แกก็ไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษเลย จนกระทั่ง วันหนึ่ง ทางสำนักงานเกษตรอำเภอ ได้จัดเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นข้าราชการ มาสำรวจพื้นที่ เพื่อที่จะทำฝายกั้นน้ำ โดย ต้องมาพักอ้างแรม ที่บ้านของกำนัน ซึ่งเป็นบ้านของพี่หญิงด้วย ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกันข้าราชการผู้นั้น กับพี่หญิง ก็ได้ตกลงปรงใจ ว่าจะแต่งงานกัน ในเร็ววันนี้ และก่อนแต่งงาน ประมาณหนึ่งเดือน ในเย็นวันหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหนปั่นจักรยานมาที่บ้าน แล้วก็เรียกให้พี่หญิงออกไปพบ แล้วก็คุยกันตรงริมรั้วหน้าบ้าน หลังจากนั้น เวลาประมาณสองทุ่ม พี่หญิง ก็คว้ารถจักรยานปั่นออกไป แต่ว่า แม่ของพี่หญิงเห็นเสียก่อน จึงถามว่า เด็กเดินแล้วมึงจะออกไปไหนไอ้หญิง พี่หญิงก็บอกกับแม่ว่า เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนแถวแถวท่าข้าม ท่าข้าม คือสถานที่ประจำ ของคนในหมู่บ้าน มักจะมาพบปะพูดคุยกัน รวมไปถึงนำผ้ามาซักเพราะว่าท่าข้าม เป็นสถานที่ที่ติดกับลำคลอง คิดว่าตรงนั้นจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดเพราะดูแล้วไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ หลังจากพี่หญิง ตอบแม่ไปว่าจะไปท่าข้าม พี่หญิง ก็ปั่นจักรยานออกไป โดยไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะไม่ได้กลับมา ที่บ้าน ตลอดกาล และคืนนั้น ลูกสาวกำนัน ไม่ได้กลับบ้าน พอรุ่งเช้ากำนันก็เกณฑ์ลูกบ้าน ช่วยกันออกตามหาพี่หญิงแทบพลิกแผ่นดิน ในตำบล และหมู่บ้าน และสถานที่ที่คิดว่าพี่หญิง น่าจะไป เมื่อกำนัน และชาวบ้าน หากันทุกพื้นที่ ทุกป่าที่คิดว่าพี่หญิงน่าจะไปหรืออาจจะได้รับอันตราย แต่ก็ไม่เจอ มีป่าไผ่อยู่ป่าหนึ่งห่างจากหมู่บ้านไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร ตรงด้านซ้ายมือจะเป็นป่าไผ่รกๆและทึบมากขวามือจะเป็นทุ่งนาโล่งๆทุกคนก็ช่วยตามหาและหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่ในความคิดของชาวบ้านณตอนนั้นก็คิดว่า พี่หญิง น่าจะถูกฉุดไปแต่ก็ยังไม่แน่ใจ ว่าเป็นใคร ในยามทุกข์ร้อนใจในขณะนี้ สิ่งที่พึ่งพาได้ดีที่สุด ก็น่าจะเป็น เหล่าบรรดาร่างทรง ที่เชื่อถือได้ณตอนนั้น ร่างทรงบอกว่าให้กลับไปหาใหม่ แถวแถวป่าไผ่ ดูให้รอบๆครั้งนี้ ยังไงก็น่าจะเจอ ไปดูเถอะ ยังไงก็ต้องเจอแน่ๆพอได้ฟังอย่างนั้น ทุกคน ก็เริ่มใจคอไม่ดี โดยเฉพาะแม่ของพี่หญิงเอง เมื่อได้ยินแบบนั้น ก็ร้องไห้ออกมา เพราะคิด ไปในเรื่องราวต่างๆนานา ที่จะเกิดขึ้น ทั้งที่ดี และไม่ดี และคิดว่ามันเกิดอะไรกับลูก แต่พอกำนัน และลูกบ้าน กลับไปตรงป่าไผ่อีกครั้งหนึ่งเดินลึกเข้าไปด้านใน จะพบว่าจะมีคลองที่มีผักตบชวา และหญ้าขึ้นรกมาก สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ เริ่มปรากฏขึ้น ชาวบ้านคนหนึ่ง เจอรองเท้าแตะของพี่หญิง แต่ก็ไม่แน่ใจว่า จะใช่รองเท้าของพี่หญิงจริงหรือเปล่า จึงเดินต่อมา คุณผู้ฟังครับ เขาพบศพของพี่หญิงจริงๆแต่ว่า ลักษณะของศพ ท่อนบนเปลือย ท่อนล่างใส่ผ้าถุงสีดำ ตั้งแต่ใต้ลำคอ จนถึงท้องน้อย ถูกผ่าออกอวัยวะต่างๆ ถูกนำไปแขวนตามต้นไผ่กิ่งไผ่ เป็นภาพที่น่าสยดสยองของผู้ที่พบเจอในตอนนั้น แต่ด้วยความที่ว่า ศพนั้น ตายข้ามวันข้ามคืนไปแล้ว มีบางส่วน ที่ถูกนกกาจิกกินไปบ้าง แล้วชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไงจึงต่างพากันช่วยเก็บชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆมาใส่กระสอบ แล้วห่อกลับหมู่บ้านก่อน แต่พอแม่ของพี่หญิง รู้ว่าพี่หญิงกลายเป็นศพ ก็พานให้เป็นลมสลบไปหลายต่อหลายรอบ และทุกคน ต่างก็พากันสงสัยว่า ฆาตกร คนนี้มันเป็นใคร ทำไมถึงทำกับพี่หญิง ได้โหดร้ายแบบนี้ แต่มันก็น่าแปลกตรงที่ว่า ตำรวจ ไปตรวจสภาพศพคือ ไม่มีร่องรอยของการถูกข่มขืนเลยแม้แต่น้อย แต่กลับพบว่า บริเวณหน้าผากของศพกลับมีรอยกรีดมีดกดลึกลงไปถึงกระดูกหน้าผากเป็นรูปกากบาท และยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าคนร้ายทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร เมื่อพี่หญิงตายแบบผิดธรรมชาติ หรือที่เรียกกันว่าตายโหง ชาวบ้านก็ต่างพากันหวาดกลัวท่ามกลางเสียงเล่าลือ ว่าวิญญาณของพี่หญิงเฮี้ยนมากเที่ยวออกมาหลอกหลอนชาวบ้านไปทั่ว แล้วอยู่มาคืนหนึ่งตาซ้อน คนแก่ในหมู่บ้านแกจะชอบออกไปจับเขียดจับกบในช่วงเวลากลางคืน ในคืนนั้นแกต้องปั่นจักรยานผ่าดงไผ่ไป ถึงจะถึงสถานที่ที่แกจะไปจับกบจับเขียดตามวิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ในตอนนั้น แกไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผีเลยเพราะว่าแกเป็นคนใจถึงไม่คิดไม่กลัว เรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่พอตาซ้อน ปั่นจักรยานผ่านดงไผ่มาแค่นิดเดียว แกก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกน้าซ้อน น้าซ้อนจ๋าน้าซ้อน พอแกได้ยินแกก็หยุดแล้วหันกลับไปมอง ด้วยความสงสัย แต่ปรากฏว่า แกเห็นผู้หญิง กำลังเดินโซซัสโซเซ ออกมาจากป่าไผ่ ในสภาพ ที่ไม่ใส่เสื้อผ้า และที่สำคัญ ตั้งแต่คอหอย ยาวลงมาถึงท้องน้อย ถูกแหวะออกเป็นโพรง ล่างนั้นยืนตัวขาวซีด แล้วร้องเรียกแกว่า น้าซ้อนจ๋า ช่วยตามหาคนที่มันฆ่าฉันให้ฉันหน่อยนะ นะจ๊ะน้าซ้อนจ๋า ตาซ้อน ในเมื่อแกเห็นแบบนั้น ก็คิดว่าแล้วแกจะอยู่ทำไมล่ะ ทิ้งจักรยานคู่กาย แล้ววิ่งกลับบ้าน พร้อมกับแหกปากว่า ผีหลอกผีหลอกช่วยด้วยผีหลอกแทบเสียสติไปเลย ในวันต่อมา ชาวบ้านพอทราบเรื่องว่าตาช้อยถูกผีหลอกก็มาถามเรื่องราวความเป็นมาว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ตาซ้อนแกก็เล่าไปแต่ก็ ไม่ค่อยมีใครจะเชื่อสักเท่าไหร่เพราะว่าตาซ้อนแกเป็นคนขี้เหล้าเมายากินเหล้าอยู่ตลอดเวลาแต่ฝ่ายแม่ของพี่หญิง พอรู้ข่าวว่าลูกสาวตัวเอง กลายเป็นผีเที่ยวมาหลอกหลอนชาวบ้านให้ทุกคนต้องหวาดกลัว แกก็เป็นลม ล้มพับไปอีกหลายต่อหลายรอบด้วยเพราะว่าสงสารลูกสาวจับใจเรื่องราวของความหลอนของพี่หญิง ไม่ได้จบเพียงแค่นี้ มีอยู่วันหนึ่งพวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านไปงานเลี้ยงสังสรรค์ที่บ้านงานที่หนึ่งแต่พอขากลับมันก็ดึกแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มเห็นจะได้ ทุกคน ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสองคัน คันละสองคนระหว่างทาง ก่อนที่จะถึงป่าไผ่ประมาณ สี่ถึงห้า วา อยู่ๆ ไฟหน้ารถทั้งสองคัน ก็ดับวูบลง เมื่อไฟดับ จึงมองไม่เห็นทาง รถทั้งสองคันก็จอด เพื่อจะดูว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรไฟถึงดับมีลุงคนหนึ่ง เป็นคนซ้อนลงมาจากรถแกก็จุดไฟ สูบยาสูบในตอนนั้นหางตาของแกเหมือนจะเห็นขาคนอยู่ในระดับสายตาของแกแต่พอตั้งใจหันกลับไปดู กลับไม่มีอะไรแกคิดว่าคงตาฝาดไปแน่ๆจากนั้น ทั้งหมดก็ตัดสินใจว่าในเมื่อไฟหน้ามันไม่ติด ก็ขี่มันไปแบบนี้แหละแบบมืดๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ถึงเองแต่พอช่วงที่กำลังจะออกตัวกลับได้ยินเสียง ของหล่น ดังมาจากด้านหลัง เสียงนั้น เหมือนน้ำหรืออะไรสักอย่างหนักๆร่วงลงมาจากที่สูงแต่ทว่า ทั้งสี่คน เป็นคนสมัยเก่า จึงปากหนัก แต่คิดอยู่ในใจว่า มันจะต้องมีอะไรที่ผิดปกติอย่างแน่นอน จึงไม่ได้ทักไม่ได้พูด แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดเสียงแว่วๆมาจากที่สูงว่า เก็บให้กูหน่อย เก็บให้กูหน่อย ลุงคนหนึ่ง พยายามหาต้นเสียง แต่ก็ไม่เห็นมีใคร แต่พอมองที่พื้นแสงสว่างจากดวงจันทร์ ที่สาดส่องลงมาปรากฏว่าที่พื้นมีอวัยวะของคนอยู่มากมาย ในสภาพที่มีหนอนเต็มไปหมด ในตอนนั้นทุกคน เริ่มสับสนวุ่นวาย และมีอยู่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย ตรงนี้มันที่ที่มีคนตายนี่หว่าไอ้หญิงลูกสาวกำนันไงพอลุงคนหนึ่งพูดจบ เสียงอะไรก็ไม่รู้ กระโดดลงมาจากที่สูงทันทีและหลังจากนั้นเรื่องที่ชาวบ้านโดนผีพี่หญิงหลอกในช่วงเวลานั้น ต่างก็เป็นที่โจษจันกันมากทั้งในหมู่บ้าน และหมู่บ้านอื่น เล่นเอาพบค่ำเมื่อใด ผู้คน ไม่กล้าออกไปไหน ต่างก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน เหตุการณ์ต่างๆยังไม่จบลงแค่นี้ วันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันพระใหญ่เมื่ออยู่ๆก็มีคนบ้าคนหนึ่ง มักจะนอนอยู่ที่ศาลารอรถ ปกติคนบ้าคนนี้ ก็ไม่อยากจะพูดกับใคร แต่วันนั้น เวลาประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็น คนบ้าคนนั้น ได้วิ่งมาบอกทุกคนในหมู่บ้านว่า เดี๋ยวคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมานะ คืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมานะ เดี๋ยวมันจะกลับบ้าน พอวิ่งไปถึงหน้าบ้านกำนัน ก็ตะโกนบอกว่า ลุงลุงคืนนี้ไอ้หญิงมันจะกลับมาบ้านนะไอ้หญิงมันจะกลับมาบ้านไอ้หญิงมันคิดถึงบ้าน พอพูดเสร็จ ก็วิ่งหายไปเลย ปรากฏว่า คนในหมู่บ้านมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อชายผู้นั้น แต่ส่วนมาก ก็จะหวาดกลัว และรีบปิดบ้านกันตั้งแต่หัววัน พอตกเวลาประมาณสักเที่ยงคืนสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงหมาหอนตั้งแต่ท้ายหมู่บ้าน จนถึงป่าไผ่ สักพัก ก็มีเสียงลักษณะเหมือนคนลากของอะไรบางอย่างมา ชาวบ้านที่อยากรู้ ก็แง้มหน้าต่างดู อย่างเงียบๆแต่ด้วยความว่าคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายก็พอจะมองเห็นความชัดเจนจากภายนอกบ้านได้บ้าง ว่ามีสิ่งผิดปกติอะไร แต่ว่า สิ่งที่เห็นนั้น มีลักษณะคล้ายๆเงาคน เดินผ่านเข้ามา ในถนนหมู่บ้าน อย่างช้าๆ ใช่แล้ว มันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มือ กำลังลากถุงอะไรมาด้วย โดยผู้หญิงคนนั้น สภาพเปลือยท่อนบน ท่อนล่างใส่ผ้าถุงสีดำ มือหนึ่ง คว้าเอาร่างผู้หญิงอีกคนหนึ่งออกมาจากถุงแต่ผู้หญิงคนนั้น ไม่มีหัวและเมื่อร่างนั้นออกมาจากถุง แล้วมายืนเคียงข้างกัน เชื่อไหมครับคุณผู้ชม ทั้งสองร่างนั้น ร้องโหยหวนหน้าขนพองสยองเกล้าวไปทั้งหมู่บ้าน ส่วนล่างที่ไม่มีหัวก็เที่ยวโบกมือไป โบกมือมา เหมือนกำลังจะควานหาอะไรสักอย่าง ชาวบ้านที่แอบดู ต่างก็พากันกลัว จนแทบสิ้นสติ เด็กๆร้องไห้กลัวจนลั่น พอสักพักหนึ่ง ร่างที่น่ากลัวน่าเกลียดนั้น เดินมุ่งหน้าไปทางบ้านกำนัน เหมือนแกจะรู้ และเตรียมรับมือกับลูกสาวของแกไว้เหมือนกัน ซึ่งยามนี้ ลูกสาวของแก มันไม่ใช่คนอีกต่อไป กำนัน เปิดไฟหน้าบ้าน แล้วออกมาตะโกนว่า ทำไมมาหลอกชาวบ้านเขาแบบนี้ ทำไม ทำไมไม่ไปหลอกไอ้คนที่ฆ่าลูกล่ะ มาหลอกชาวบ้านทำไม ให้ชาวบ้านเขากลัวสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาปทำไมล่ะลูก จากนั้น ลุงกำนันก็ยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดทำนองว่า พ่อ และแม่ รับรู้ในความทุกข์ยากของลูกแล้ว แต่คืนนั้น เหตุการณ์ร้ายๆยังไม่สงบ เพราะบางที ชาวบ้าน ก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกมะพร้าวกลิ้งไป กลิ้งมาบนถนน และด้วยความกลัว จึงทำให้คุณผอมซึ่งเป็นผู้เล่าเอง ถึงแม้ว่าจะปวดฉี่ก็ ยังไม่กล้า จะลงมาเข้าห้องน้ำเด็ดขาด เหตุการณ์สยองขวัญในคืนนั้นก็ผ่านไป ลุงกำนัน และชาวบ้าน ก็ได้พากันไปปรึกษาพระเกจิอาจารย์ดังแห่งหนึ่ง ในตัวอำเภอ ซึ่งเป็นพระ ที่มีคนนับถือไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยความหวังว่า จะมาช่วยปราบวิญญาณผีร้ายลูกสาวตัวเอง ให้เกิดความสงบ และไปผุดไปเกิดได้สักที และเมื่อไปถึงวัดแต่สิ่งที่หลวงปู่ พูดมาประโยคนึงว่าผีร้ายนั้น จะไม่ไปไหนหรอกเพราะยังไม่ถึงเวลาของเขาแต่ถ้าป่าไผ่ เกิดลุกเป็นไฟขึ้นมาก็น่าจะทำให้เขา ไปสู่สิ่งที่เขาควรจะไป ที่ชอบที่ชอบได้ เพราะเป็นสถานที่ที่เขาตาย แม้วิญญาณเขาจริงๆ พยายามจะดิ้นรนไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตาม ชาวบ้านเลยถามหลวงปู่ว่า แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนคะ หลวงปู่บอก จิตสุดท้ายของเขา จะไปที่หมู่บ้าน เขาคิดถึงพี่คิดถึงน้อง คิดถึงพ่อคิดถึงแม่หลวงปู่ตอบมาแบบนี้ เมื่อทุกคน พอทราบดังนั้น ชาวบ้านก็เลยตัดสินใจว่า จะเผาป่าไผ่ทั้งหมด ด้วยความหวังว่า ผีพี่หญิง จะได้ ไม่มาอยู่อาศัยตรงนี้อีกต่อไป และเพื่อที่จะให้ไปเกิดใหม่ แต่พอเผาไปแล้ว ก็ยังมีเรื่องแปลกตามมาอีกหลายต่อหลายครั้ง ปรากฏว่า เวลามีคนขับรถผ่านบริเวณนั้นตอนกลางคืน พอมองผ่านเข้าไป ก็จะเห็นเหมือนผู้หญิงกึ่งนั่งกึ่งนอน อยู่ตรงจอมปลวก ซึ่งที่เคยเป็นป่าไผ่มาก่อน ส่วนแม่ของผู้หญิงเอง ก็เคยฝันว่า ลูกสาวมาหาที่บ้าน แต่ก็ขึ้นบ้านไม่ได้ เพราะว่า วิญญาณของพี่หญิงถูกสั่งห้ามโดยเจ้าที่และบางที แม่ของพี่หญิงก็เกิดอาการเพ้อและบอกว่า ไอ้หญิงมันอาบน้ำอยู่หลังบ้านนู่นน่ะ มันบอกว่าให้กูอ่ะไปตามหาคนที่ฆ่ามันให้ด้วย แต่อย่างไรก็ตาม จนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่มีใคร จับคนร้าย ที่ฆาตกรรมพี่หญิงได้เลยแต่ก็คาดว่า น่าจะเป็นคนในตำบลอื่น โดยหลอกให้พี่หญิงออกไป แล้วฆ่าลัดคอชำแหละอวัยวะต่างๆออกมาตามที่เล่าไว้ในข้างต้น กฎหมาย ทำอะไรกับคนร้ายไม่ได้ แต่กฎแห่งกรรม ผมเชื่อว่า อีกไม่นาน ผู้ที่กระทำกับพี่หญิง จะต้องได้รับกรรม อย่างแสนสาหัส เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ ที่คุณผอม ได้ประสบพบเจอมาตั้งแต่ในวัยเด็ก ต้องขอขอบพระคุณคุณผอมด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่า อาถรรพ์